ถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่ได้รู้จักมองคุณมานานผมก็เลยอยากทักถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ๊สวย Channel วันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าของ GCWIN99 กันนะคะ มากับเกมวิถีแห่งกิเลน ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะจ๊ะ
Okay.
มาจ้ะท่านผู้ชมเราไปลุยกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราซื้อฟีเจอร์แล้วก็จัดไปเลยจ้ะท่านผู้ชมวันนี้โอ้โห เล่น bet หนักซื้อหนักซะด้วย คือจะได้คุ้มกับที่เสียไปหรือเปล่าเนี่ย จะร่วงหรือจะรอดก็ไปรับชมกันเลยจ้ะ บวก3คูณ1คูณ1บวก1ก็ได้มา9หมุนกับคูณ3อุ้ยโหดอยู่ โหดเลยแหละ9หมุนเพิ่มคูณทีละ3อะเนาะ ถ้ายิ่งไหลดีนะบอกเลยคูณอย่างโหด ดอกนี้เข้าไปคูณ4เข้าไปแล้ววายเข้ามาแบบนี้ก็โดนไปคูณ7โอ้โห สวยงาม สวยงามจ้ะท่านผู้ชม เปิดมาก็ปังเลย ไปต่อจ้ะ อย่าเงียบนะขอร้องนะ แกอย่าเงียบแบบนี้ แกอย่าเงียบโดนเจมา ขอตัวแพงๆหน่อยค่ะ ดอกนี้โดนวายเข้าไปคูณ13รู้เรื่อง สวยงามตามท้องเรื่องคูณ16เข้าไปแบบนี้คูณเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ดอกนี้ก็ไปครึ่งแผงคูณ19โอ้โหวายมารัวๆจ้ะท่านผู้ชม แล้วเมื่อกี้เห็นแวบๆได้เพิ่มได้สปินเพิ่มมา1นะ รางวัล super mega ไปดิ โอ้โห ดอกนี้สวยงามจ้ะ สวยงามเลย โหดเกิน โหดเกิน ไป ลุยต่อ ลุยต่อ คูณ22คูณ22แล้ว แกไหลหน่อย คูณกำลังมาเลยอะแกไหลหน่อย ดอกนี้ไปสวยๆ ได้สปินเพิ่มอีก1โอ้โห โหดมาก หลังจากนี้แหละรางวัลก้อนโตรัวๆ มาสปินแกมาอีก1โอ้ย อะไรจะปังขนาดนี้เนี่ย คูณ25เข้าไป ได้เจมาแบบนี้ก็ต้องวายต้องมาแล้วดิ วายต้องมาแล้วดิ ดอกนี้คูณ31ไปดิ โอ้ย คูณโหดมาก คูณ34ไปดิ ก็คูณมันเพิ่มทีละ3มาท่านผู้ชม โอ้โห รางวัลก้อนโตไปดิ อู้ super mega ดอกนี้ โอ้ย ปังเหลือเกิน หมุนสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม อ่ะไหลเป็นให้เป็นขวัญกำลังใจของท่านผู้ชมที่ได้รับชมอยู่ณตอนนี้ มันโหดมากคูณ40จบไปที่คูณ40ค่ะท่านผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างสำหรับวิถีแห่งกิเลน คูณเขามาโหดนะแกว่าไม่ได้ ไปพอดีกว่าไว้เจอกันใหม่ EP หน้าเนาะท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบความสนุกความบันเทิงแบบนี้ก็อย่าลืม GCWIN99 กันนะจ๊ะ ไปก่อนละ บ๊ายบาย